ปลากินเหยื่อเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวสั้นๆอุ้ยบาราคูด้าปลาสากครับผมโอ้โหตัวนี้นี่เขี้ยวอย่างคม เรือประมงลำหนึ่งกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ท่าเรือในเมืองแห่งหนึ่ง และก็มีคุณลุงคนหนึ่งลงมาจากเรือ คุณลุงคนนี้ก็คือเพื่อนของพ่อเราที่จะมาชวนเรานั้นไปออกเรือเหมือนสมัยก่อน มีการพูดคุยถึงอดีตที่ออกไปจับปลาในที่ต่างๆ ว่าแล้วก็ออกเรือกันเถอะไปพูดคุยระหว่างที่ออกเรือ เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Legendary Fish Hunter มาเป็นนักตกปลาในตำนานกันเถอะ แม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้สำรวจมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยปลาอันหลากหลาย มีสัตว์ทะเลอันตรายสมบัติลับและก็อะไรอีกมากมาย ลุงแจ็คต้องการจะสอนคุณเกี่ยวกับพื้นฐานการเป็นนักตกปลาและก็นักสำรวจมหาสมุทรมาตามคุณลุงไปที่ข้างหลัง ไหนดูซิอุ้ย จะไปออกเรือที่ไหนเอ่ย เราจะต้องบังคับเรือกันด้วยล่ะ ขับเข้าไปในเอเรียนี้ แล้วก็ อ๋อ เข้าใจแล้ว ไม่น่าจะยาก นี่ค่อยๆเลื่อน เราจะต้องตกปลาในเขตนี้ เอาละ ค่อยๆค่อยๆฟึบฟรึบ นี่ น่าจะโอเคอยู่เพื่อน โอเคเรียบร้อย น่าจะได้เวลาในการตกปลา เฮ้ย โอ้ย มีแบบเหมือนปลาวาฬด้วย ตอนนี้น่าจะได้เวลาในการเรียนรู้การตกปลา นี่ เดินมาที่จุดนี้ แล้วก็ดูอุปกรณ์ไปที่เบ็ด เปลี่ยนเหยื่อครับผม นี่ ใส่แบบว่าเหมือนไส้เดือน แล้วก็กดค้าง เพื่อโยน เฮ้ยชึบ ไปเลยเพื่อน จุ๋ม อดทนรอปลากินเหยื่อ ตอนนี้ยังไม่มีปลาสักตัว การตกปลาต้องอดทน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้วเพื่อน โอ้ มา ตอนนี้ ค่อยๆกด โอ้ ต้องคลิกรัวๆ ปึ๊บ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  นี่ ปลาอะไรวะเนี่ย Goliath grouper นี่ ได้มาแล้วโอ้ยถือแบบนี้เลย เรียบร้อยใส่กล่อง แล้วก็ค่อยไปดูในกล่องทีหลัง จำไว้ว่าปลาทะเลแตกต่างจากปลาน้ำจืดมาก บางตัวสามารถโตได้มากกว่าเรือซะอีก เดี๋ยวเราก็จะเอาปลาของเรานั้นไปเก็บ มีอควาเรียมอะไรแบบนี้กันด้วย นี่ก็คือกล่องเก็บของ เปิดเลยจ้า ก็จะมีปลาอยู่ตัวหนึ่งที่เราตกได้ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวที่หมู่บ้านชาวประมง ไปที่หมู่บ้านชาวประมงเลยจ้า อาจจะมีการขายปลาหรืออะไรแบบนี้ ต่อไปก็มาดูสถานที่ที่เราจะเก็บคอลเลกชันปลาของเรากันเลยดีกว่า Aqua House คือบ้านที่พ่อของคุณเคยใช้เก็บคอลเลกชันปลาของเขา ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านเก่าของเรา ที่รู้ๆก็คืออาจจะมีฉลามให้เราตก ดูจากด้านหน้า ที่นี่แหละบ้านของเรา เราสามารถนำปลาที่เราตกได้นี่มาไว้ที่นี่ได้งั้นสินะนี่ไง ปลาที่เราตกได้เมื่อกี้ปลาเก๋า เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะนำปลาที่เราตกมาได้ใส่เข้าไป นี่เรียบร้อย เป็นไงปลาเก๋าของเรา มาอยู่ในตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วต่อไปยังไงเอ่ย มีหนังสือ มีพวกปลาหายาก ปลาธรรมดาแล้วก็ปลาระดับตำนานกันเลยทีเดียว นี่อุ้ยสายพันธุ์ต่างๆครับผม เฮ้ย มีตัวแบบสีรุ้งด้วย นี่ก็จะเป็นการบอกแหล่งที่มาของปลาว่าหาได้จากที่ไหน เวลาไหนฤดูไหน บางตัวสามารถหาได้จากสถานที่เจาะจงเท่านั้นอ๋อมีปลาที่หลากหลาย ให้เราตกในเกมนี้ แต่ละตัวก็สวยๆทั้งนั้น เราจะสามารถตกปลาในตำนานได้ไหมนะ เมกาโลดอน โอ้โหยคุณไปล่องเรือเองเถอะ ฉันจะรออยู่ที่นี่ ในที่สุด เราก็ได้เวลาในการออกผจญภัยกันแล้วงั้นสินะ ลุงแจ็คอยากให้อาวุธกับคุณไว้เผื่อกรณีจำเป็น เฮ้ย ในทะเลนั้นอันตรายมาก นายต้องมีอาวุธ ตอนนี้นี่เราจะต้องตามคุณลุงไปไหนกันอีกแล้ว Tutorial Complete เรียบร้อย มาแอนตาร์กติกา โอ้เราสามารถเลือกช่วงเวลากันได้ครับผม ส่วน quest ตอนนี้ก็คือตกปลา3ตัว เดี๋ยวเราก็ไปที่แอนตาร์กติกาช่วงเวลากลางวัน สภาพอากาศแบบปกติ ไปเลยเพื่อน เฮ้ย มีอาวุธด้วย ยิง โอ้โห ไว้ทำอะไรเอ่ย อาวุธนี้ ช่างมันก่อน เดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่มทำการตกปลา ดี เกี่ยวเหยื่อครับผม โยนเลยเพื่อน ฟรืดชึบ โยนไป คราวนี้จะได้ตัวอะไรกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ปุ๊บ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 ได้มาแล้วเพื่อน โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย ปลา rabbit fish นี่ โอ้โห ตัวยังใหญ่ เก็บเข้ากล่อง ไปเลยเพื่อน โยนให้ไกลๆ ฟรึบรอตัวต่อไป quest ของเราก็คือตกปลาทั้งหมด3ตัว แม่ชิวๆสามารถหันไปหันมาได้ระหว่างที่โยนเบ็ดมาแล้วเพื่อน ดูสิ ตัวนี้ อุ้ย เฮ้ย ปลาตาใหญ่ครับผม Big Eye นี่ ตัวนี้ก็เก็บเข้าไป มาแล้วอุ้ย คราวนี้อย่างดิ้น อุ้ย ตัวยาวๆ ตัวอะไรเอ่ย เฮ้ย ปลาไหล ribbon fish โอ้โห ปลาไหลตัวอย่างยาว ดูสิ ตอนนี้ก็ได้ปลามา3ตัว ภารกิจก็คือต้องขายปลาที่ร้านค้า เดี๋ยวเราก็มาตกบริเวณตรงนี้อีกสักตัวหนึ่งละกัน โยนไป ตัวที่4 มาแล้ว คราวนี้ อุ้ย ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ เฮ้ย ตัวยาวๆ น่าจะเป็นปลาไหลเหมือนเดิมว่าและ ปลาไหลตัวที่2 เดี๋ยวจะลองพามาดูที่ร้านค้า ตรงนี้ก็อุ้ย ใช้เงินในการซื้อพวกเรือ นี่ ของตกแต่ง มีแบบว่าการเติมเชื้อเพลิง นี่ดูโฆษณาเอาเงิน แล้วก็การใช้เงินซื้อไข่มุก ตอนนี้น้ำมันของเราก็ลดไป1ขีด แต่เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่หมู่บ้านชาวประมงกันก่อน อุ้ย สวัสดีคุณลุง แม่แต่ว่าตอนนี้นี่เราจะต้องไปขายปลาจำได้ว่าจุดขายปลาอยู่ที่ตรงนู้นเอาปลามาขายแล้วจ้าโทนี่อุ้ยตัวละ800ขายไป 2,300 นี่เรียบร้อยส่วนเจ้าปลาไหลอีกตัวหนึ่งที่ได้มาเกินเราก็จะนำไปเก็บที่ตรงนี้อยู่ไหนเอ่ยเจ้าปลาไหล ไม่ใช่ตู้นี้ ตู้นี้ก็ไม่ใช่ นี่ไงน่าจะเป็นตู้นี้ใส่เข้าไป โอ้ปลาไหลตัวแรกของตู้ น่ารักจริงๆหัวเกิน <laughs> แม่หัวทะลุคุยกับโรเจอร์ช่วยเขาค้นหาเข็มทิศที่หายไปใกล้กับต้นไม้โรเจอร์อย่างนั้นเหรออย่างกับวันพีซอุ้ยโกดีโรเจอร์เฮ้ยสวัสดีคุณโรเจอร์เอาเฮ้ย คุยได้ไหมเนี่ยสวัสดีอู้ว่าไงฉันโรเจอร์มีอะไรให้ช่วยเข็มทิศอันเป็นที่รักของฉันหายไปสงสัยว่านกนางนวลจะเอาไปน่ะนี่ไม่ใช่เข็มทิศธรรมดาแต่เป็นเข็มทิศที่ฉันพกติดตัวไปทุกครั้งที่ออกสำรวจทะเลกัปตันบอกว่าให้ลองค้นหา เฮ้ย นี่ไง ต้นไม้ที่ล้อมรอบด้วยก้อนหินเจอแล้วเข็มทิศตอนนี้ก็เจอเข็มทิศเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ตามสัญญาฉันจะให้แผนที่กับคุณขอไปหยิบก่อนนะระหว่างรอฉันหาแผนที่คุณสามารถออกไปตกปลาแล้วก็ล่องเรือได้ก่อนอันตาร์กติกา ช่วงเวลาแบบว่าฝนตกบ้างละกันเตรียมตัวตกปลาผมเกี่ยวเหยื่อก่อน แล้วก็โยน เฮ้ยชึบ ไปเลยเพื่อนตกปลาท่ามกลางสายฝนเอาละปลากินเหยื่อ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวสั้นๆอุ้ย บาราคูด้าปลาสากครับผมโอ้โหตัวนี้นี่เขี้ยวอย่างคมเก็บเอาไว้ก่อนมาอีกตัวหนึ่งแล้วเพื่อน ตัวนี้นี่ตอดนานเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวค่อนข้างจะเล็ก ปลาสำลียักษ์ดูตัวใหญ่กว่าที่เห็นเก็บเอาไว้อีกหนึ่งตัวไปต่อตกเรื่อยๆ ฟิว จุ๋มคราวนี้นี่ขอตัวใหญ่ยักษ์อุ้ยตัวเล็กอีก ดึงไม่ยากด้วย โอ้ยปลาปักเป้านี่หนามนี่ดูอันตรายสุดๆครั้งนี้เราก็จะตกให้ แม่คุ้มค่ากันสักนิดหนึ่งอุตส่าห์แบบว่าเปลืองน้ำมันออกมาแล้วนะ ไปเลยเพื่อนอุ้ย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  ไม่ทันตั้งตัว เฮ้ย โอ้โห ปลาอะไรเนี่ยดอลลี่ตัวอะไรก็ไม่รู้เหลืองๆได้ปลานี่ยังไม่ซ้ำกันสักตัวมาอีกหนึ่งตัวเฮ้ย ตัวนี้ยังไงเอ่ยชึบรูปร่างคล้ายปลาโอเฮ้ยหรือว่าเป็นปลาทูน่าดูสิทุกคนโอ้โห level up level 2ตัวอย่างใหญ่เจ้าตัวนี้กลับบ้านกันก่อนดีกว่าไปเลยจ้า ไหนดูซิเราสามารถอัปเกรดเบ็ดหรืออะไรแบบนี้ได้หรือยังสวัสดี อยากจะอัปเกรดเบ็ดตกปลาหรือเปล่า เฮ้ย เหยื่อต่างๆครับผม ที่เราสามารถซื้อได้อ๋อ ดี ถ้าอยากจะได้ปลาโหดๆ เราก็ต้องเลือกเหยื่อ นี่ไง เหยื่อแบบว่าเป้าหมายก็คือปลา uncommon นี่ก็คือปลา rare แล้วก็ปลาระดับ Legendary เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่า เฮ้ยเป็นเกมตกปลาที่น่าสนใจสุดๆไปเลยนะ ได้เห็นแบบว่าการตกปลาทั้งระดับธรรมดาไปจนถึงระดับ Legendary ในตำนานกันเลยทีเดียว ต้องออกเรือแล้วก็ขับเรือไปตามจุดต่างๆ เพื่อตามหาปลาที่เป็นเป้าหมายของเรา นี่ยังมีแบบว่าปลาในตำนานอีกเพียบ ถ้าใครที่อยากจะดูการตกปลาในคราวหน้าของพี่นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะ ไว้เดี๋ยวจะมาตกปลากันต่อให้ดูกัน ยังมีอะไรที่น่าสนใจให้ดูอีกเพียบ ส่วนใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย รับรองว่าเพลิดเพลินแน่นอน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันนะ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ